ต่อไปครับทีมสุวรรณภูมิมุ่งสู่โอลิมปิกครับอ่ามาบอมก่อนหนึ่งลูก อ้าวอ้าวอุ้ยส่งสวย โคกเบาๆ โอ้ยไม่ข้าม <laughs> โอ้ย วัดระยะก่อนวัดระยะก่อน ปัง มาหัวเสาเรียกโอ้ยไม่ข้าม นี่ต่อเลยสามลูกเลยมาแล้วครับ อ่ามา นั่นเรียบร้อยครับ <laughs> อุ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ข้าม เอวแทบบิดเลยนะครับ <laughs> มาครับโอ้ยมาหัวเสา สอง อ้าวเอาตะบัด โอ้ย โจะแรง <laughs> โจะแรงไปนิดหนึ่งครับไม่ทันเอาใหม่ครับตั้งโลใหม่มาที่หัวเสาใหม่ เอาเลย เอ้ย อ้าวยังมาอยู่เปี้ยงเอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ โขกเองโอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด สนุกครับลูกนี้สนุก แชมป์ยังรักษาแชมป์ไม่อยู่นะครับนี่ครับ มาแล้วโคกโคกครับตีหัวเข่า บล็อกเบี้ยงยังยังอยู่รับได้โอ้โหโคกกลับไปอีกปึ๊บพลิกเน็ต เอาเปรี้ยงเออยังอยู่ครับโอ้โหเหนียวแน่นเหนียวแน่นเปรี้ยงเว้ย <laughs> โอ้ยเล่นเองตั้งแต่จบแล้วเมื่อกี้นี่เออเสียดาย โอ้อาจารย์บอกเสียดายครับเสียดายสนุก แม่คู่นี้สนุกครับ ฝีไม้ลายมือใกล้เคียงกันอ่ามารับหัวเสา บล็อกเปี้ยงเรียบร้อย <laughs> มารับตั้งรับ ไปที่หัวเสาโอ้ยไม่ข้าม โอ้ ไปแล้วครับเสือเหลืองรับ กลับมา ถีบทรงเรียบร้อยโอ้ยเกรงใจครับจุดเกรงใจ เรียกว่าจุดเกรงใจครับ <laughs> อ่าลูกนี้ คู่นี้สนุกครับคู่นี้สนุกเจอแชมป์ครับ อ้าวโหซ้อนขาครับนี่ กลับมาอีกรอบหนึ่งหัวเสาเพียงเคลียร์กลับไปได้ได้อยู่ หก ยังอยู่โอ้ยไม่ทันครับเติมไม่ทัน <laughs> มาแล้วปุ้งโอ้ยไม่ข้ามครับ การจะส่งกลับไปนะครับแต่ไม่ทันครับเอาไม้เริ่มต้นใหม่ครับมาแล้ว ไปยังไปที่หัวเสา ทีบโอ้ยไม่ข้าม <laughs> มาแล้วหลังรับโคกกลับไปลง แล้วก็มาโคกนี่เน้นเลยครับ โขกเน้นๆเลยครับ เรียกว่าโขกใส่เท้าเลยนะครับ อ้าวเสิร์ฟไปแล้วครับไปแล้วครับลูกนี้โอเคตั้งรับ มาที่หัวเสา เรียบร้อยพลิกเน็ตกลับมายังอยู่ กลับไปอีกกลับมาหัวเสาเบาๆโขก โอ้ยังอยู่ครับ อายังโอ้ยไม่ข้ามครับ มาแล้วตั้งรับ เสิร์ฟหัวขวาโขกไปเรื่องเปี้ยงยังอยู่โอ้ยเรียบร้อยออก อืมสุดยอดเลยคู่นี้ ดุเดือดครับรุ่นนี้คู่นี้ดุเดือด มาแล้วครับปังตั้งรับไปที่หัวเสา ติลกะโอ้ยไม่ข้ามเสียดายครับ เอาแล้วครับเติมอีกรอบหนึ่งมาแล้วครับ ปึ๊บตั้งรับไปที่หัวเสาเตรียมพร้อมบล็อกโอ้ยไม่ข้าม <laughs> กดแรงไม่หน่อยครับอืม น้ำหนักแรงไปนิดนึงครับโอเคมาแล้วครับตั้งรับ ไปที่หัวเสาตีละกาเปี้ยงโอ้เรียบร้อย อืม มาแล้วครับไปแล้วครับโอ้ยโอ้ยลงพื้น <laughs> กะ กะตีกลับครับแต่ไม่ได้ลงต่ำไปนิดนึงครับอ่ามาแล้วโอ้ยอีกแล้วครับซ้ำเดิมครับที่เดิม <laughs> ที่เดิมครับไข่แดงเจาะไข่แดง รู้แล้วเจาะไข่แดง ไข่แดงอยู่ตรงนั้นครับโอเคเจอแล้วไข่แดงเอามาโอ้ยไม่ข้าม อ่านี่กำลังบอมจะลงทีมต่อไปแล้ว นี่อาจารย์จะลงแล้วครับนี่ เออทีมชาติโอ้ยกลับมาไม่ได้ ไปครับอ้าวตั้งหัวเสาไปบล็อกเรียบร้อยโอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ยไม่มา
เดี๋ยวที่รู้จักก่อนกับพวกพี่ก่อนเลย
โอ้ยกลับมาโอ้ย <laughs> นี่มาลูกสูตรเดิมครับมาสูตรเดิมพุ่งเหลาเลยนะครับนี่ มาแล้วครับตั้งรับ ออกไปที่หัวเสาบล็อก โอ้โหแรงครับนี่ยังอยู่กลับมาเตะมาที่หัวเสาอีกรอบหนึ่ง บล็อกเรียบร้อยโอ้โหยังอยู่นี่เหนียวแน่นครับเหนียวเอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งบล็อกไปเลยโอเค สวย โอ้โหสุดยอดครับ
เอาต่อไปทีมลาว
อ่าต่อไปทีมลาวครับทีมลาวต่อไปทีมลาวหมายเลขเก้าเป็นกรรมการก่อน
ทีมลาวลงแล้วถ้าทีม ถ้าเมพม่าห้ามลงนะครับลงแต่ลาวอย่างเดียว
โอเค อ่าเดี๋ยวมาชมอาจารย์เสิร์ฟอีกรอบครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่าเดี๋ยวดูอาจารย์เสิร์ฟอีกรอบหนึ่งครับ
เอาวอร์มหนึ่งลูก
อ่าบอมหนึ่งลูกอ้าว มาดูอาจารย์หมายเลขเก้าครับเสิร์ฟสุดยอดแต่ละลูกครับอาจารย์เสิร์ฟได้สะใจ
เอาเลยนะ
อ้าว ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
เอาแล้วครับอาจารย์เสิร์ฟไปแล้วครับเปี้ยงเรียบร้อยครับตั้งรับได้ กลับมาโอ้เรียบร้อยดีครับเสิร์ฟได้รุนแรงมากอ้าวหนึ่งแต้มก็ไปผ่านไป โอ้ อ้าวครับเดี๋ยวดูจานเสิร์ฟอีกรอบนะครับสวยๆนี่ครับปึ๊บไปแล้วครับอ้าวโอ้ยปั่นอย่างรุนแรงนะครับนี่ สองแต้มติดๆเลยนะครับนี่มาดูจานเสิร์ฟอีกรอบหนึ่ง ไปแล้วครับโอ้โหรุนแรงมากอาจารย์สามสามแต้มติดๆเลย แค่เสิร์ฟก็ได้แต้มครับอาจารย์งานนี้โอเคนี่ครับ สามศูนย์ครับ โอ้โหโอ้โหออกอีกแล้วครับโอ้โหอ้าวยังอยู่กลับไปทีเปี้ยงเรียบร้อย <laughs> โอ้โห เอาครับชมเสิร์ฟเสิร์ฟสวยๆครับนี่ดูลูกหลานคอยดูครับในจานเสิร์ฟนี่ครับสุดแรงนี่ ตั้งรับหัวเสาโคกลับไปเรียบร้อย <laughs> โอ้โหแต่ละลูกเสิร์ฟได้ ไปแล้วครับ รับในไหวไหมทันไหมหัวเสาโคกลับไปกลับมา โอ้โหลูกนี้สวยบล็อกมาโอ้ยโอ้โหสุดเอื้อมครับ สุดเอื้อมสุดเอื้อม เอาแล้วฝั่งโน้นเสิร์ฟมั่งครับ ตั้งรับ บล็อก เปี้ยงโอ้ย <laughs> เสียดาย มาครับ ตั้งรับ เสิร์ฟหัวเสา โอ้โห โอ้ยเรียบร้อย เอาแล้วหัวเสาโคก ยังอยู่ บล็อกกลับมาอีกรอบหนึ่งเปี้ยงโอ้ยังอยู่ หัวเสาโอ้โหนี่เหนียวแน่นครับโอ้ยังอยู่โอ้ยไม่ครับโอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ โห โอ้โห โอ้ได้เฮลูกนี้ได้เฮแล้ว สุดยอดสุดยอดสวยสวย โอ้เหนียวแน่นแล้ว สู้กันจนสุดท้ายแล้ววันนี้สุดยอดเลย ไปแล้วครับโอ้โหตั้งรับ เปิดมาที่หัวเสา บล็อกตั้งไปได้หัวเทียบตรงต่อโอ้โหยังอยู่ครับ หัวทุบยังรับโอ้ยหลุด โอ้โหฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับคู่นี้ มุ่งหน้าสู่บอลโลกครับ มาแล้วครับตั้งรับ หัวเสา โขกเรียบร้อยโอ้โหยังอยู่อีก บล็อก ยังอยู่โอ้ยไม่อยู่
โอ้อยู่เลยว่าขันนะ
มาแล้วเดี๋ยวเสิร์ฟมาแล้วปึ๊บตั้งรับปุ้ยโอ้ยหมดแรงครับ มาแล้วตั้งรับมาจานเสิร์ฟตั้งหัวเสาโขกถีบต่อโอ้ย เอาละครับเอาใหม่ครับยังมีโอกาส มาแล้วครับตั้งรับใหม่ เอามาที่หัวเสาขีบตรงต่อเรียบร้อยยังอยู่ครับอืม บล็อกยังขึ้นมาเคลียร์ต่อโอ้ยเรียบร้อย <laughs> โอ้ เอาละครับดูอาจารย์เสิร์ฟอีกรอบนะครับสวยๆนี่ครับ ไปแล้วโอ้ยเรียบร้อยได้แต้มครับงานนี้ อืม ไปแล้วโอ้ยกลับมาหัวเสาเรากลับมาอีกรอบหนึ่งหัวเสาอุ้ยไม่ข้ามครับโอ้แต้มไหลต่อเนื่องครับ หัวเสาบล็อกกลับมาเปี้ยงยังอยู่ยังอยู่ เอ้ายังอยู่ครับนี่โอ้โหเหนียวแน่นหัวเสาเปรี้ยงเรียบร้อย <laughs> โอ้โห แหมคู่นี้เหนียวแน่นนี่ฝีมือ พลิกไปพลิกมาครับ <laughs> อ้าวครับชมกันต่อไปครับ มุ่งหน้าสู่โอลิมปิกนี่ไปแล้วครับตั้งรับแดงเสื้อเหลืองบล็อกหัวเสากลับมาตั้งรับใหม่ เรียบร้อย <laughs> วันนี้เราดูจานเสิร์ฟอย่างเดียวแล้วครับวันนี้ฝั่งนี้เสิร์ฟแต่ละลูกนี่เสิร์ฟได้สุดๆทั้งนั้นครับ ไปแล้วครับนี่มุ่งหน้าสู่โอลิมปิกตั้งรับกลับมาหัวเสาบล็อกยังอยู่ส้น หัวเข่าโซโคก ทีแป้งเรียบร้อย <laughs> โอ้สุดยอดลูกนี่สวยมากครับ จ่อลงที่เท้าพอดีเลยนะครับลูกสักครู่นี้นะครับสวยงามสวยงาม เอาครับดูจานเสิร์ฟอีกรอบนึงครับนี่สุดยอดไปอีกแล้วครับโอ้โหลูกแต่ละลูกนี่เสิร์ฟ เอาโอ้ยออกครับ โอ้โหเสิร์ฟต่อเนื่องครับ อุ้ยไม่โอ้โหพลิกเน็ต โอ้โหพลิกเน็ตเลยครับชุดนี้หยุด
มันจะเห็นจังไหนมาอ้อมเสานี่ไหม
<laughs> เอาอย่าไปเชียร์ เอาละครับชมกันต่อไปครับสุดยอดมือเสิร์ฟอุ้ยนี่เสิร์ฟของมึงอุ้ยล็อกโอ้โห เรียบร้อย อ่าเปลี่ยนเกมครับจบเกมชนะไปเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับทีมสุวรรณภูมิ